เวลาที่เราทำตามความรู้สึกฟังเสียงของหัวใจ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเนี่ยใช่เสียงของหัวใจเราจริงๆ การทำตามเสียงของหัวใจจะไม่ผ่านการคิดนะคะ ไม่มีหลักเกณฑ์ อย่างเช่น เรารักเพื่อน เพราะว่าเพื่อนทำดีกับเรา เรารักเพื่อน เพราะว่าเพื่อนช่วยเราทำงาน อันเนี้ยไม่ได้มาจากความรู้สึกนะ แต่เป็นข้อแลกเปลี่ยน ถ้าคนทำดีกับเรา เราถึงจะรู้สึกรัก การทำตามเสียงของหัวใจ มันจะเป็นความรู้สึกที่ตื้นตัน ที่บอกไม่ถูก อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีการเปรียบเทียบ และจะไม่มีการทำให้ใครเสียประโยชน์ ถ้าเราเองได้ประโยชน์ แต่ว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือว่าเอาเปรียบคนอื่น สิ่งนี้เป็นการกระทำที่ไม่ได้มาจากเสียงของหัวใจนะคะ แต่ผ่านกระบวนการคิดเหตุผลต่างๆ นานา เพราะเสียงของหัวใจเราก็คือสัญชาตญาณของเรา คือจิตใต้สำนึกของเรา คือผู้รู้ของเรา แล้วผู้รู้ในตัวเราจะนำทางไกด์ไลน์เรา ให้เราทำบางอย่างเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครค่ะ